และนมผึ้งที่ดีที่สุดต้องนมผึ้งของ Nature King เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ มาดามแพมขามีของปลอมไหมคะ มีแน่นอนค่ะ และสูตรที่เป็น original ของทางแบรนด์เนี่ยมีขนาด 120 เม็ดและ 365 เม็ดเท่านั้นไอ้อะไรที่มีบอกว่า เฮ้ย มีร้อยมงร้อยเม็ดของปลอมจ้ะ ดังนั้นนะคะ เลือกและก็สังเกตให้ดี และสูตรพรีเมียมค่ะ มีขนาดเดียวคือขนาด 180 เม็ดนะคะ และวิธีง่ายๆสำหรับการดูของแท้นะคะ ต้องเป็นสติกเกอร์เรืองแสงแบบนี้นะคะสามมิติอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ และก็ต้องไม่มีรอยแกะด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดในการสแกนนะคะ ก็คือว่าสแกนเกหรือว่าสแกนอะไรก็แล้วแต่นี่เลยค่ะ ดูนะคะ ตรงนี้คือ QR code ค่ะ เราใช้เหรียญถูหรือเล็บขูดก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเห็น QR code ที่ซ่อนอยู่ข้างใน เพื่อที่จะตรวจสอบว่านี่คือของแท้หรือของปลอม นี่เลยค่ะ ดูอย่างนี้นะคะ แล้วสแกน พอสแกนเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นว่าของแท้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรขึ้นมาแสดงว่าเป็นของปลอมค่ะ และสำหรับของแท้นะคะ ต้องนำเข้าโดยบริษัท Nature Plus เท่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้สิทธิ์การนำเข้าแต่เพียงผู้เดียวนะคะ Nature Plus ประเทศไทยค่ะ บอกไว้เลย ผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยต้องใช้ของแท้เท่านั้นนะคะ